ทุกคนนะคะมื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่นะคะ เป็นวันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะนนทิยาก็ได้นำ ผลไม้ พวงมาลัยน้ำแดงน้ำเปล่ามาไหว้ปู่ขาวนะคะ ที่ เอฟ ซี โอนเงินมาร่วมสร้างร่วมทำบุญกับปู่นะคะโอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็มาขอแนวทางกับปู่นะคะ รู้สึกว่าจะสองงวดแล้วนะคะ ที่ศีลแรกกับศีลสองพอยอดว่อนมาจับปิงปองเข่าห้าน้อยทั้งสองศีลเลยนะคะแล้วมื้อนี้พอยอดว่อนก็จะขอจับปิงปองอีกนะคะ ต้นต้นคลิปนนจากที่ย่าจะขอถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นซองน้ำกันว่าเลขเป็นตัวใดนะคะถ่ายถ่ายคลิปพอยอดว่อนจับปิงปองได้เลขทั้งสามตัวสองตัวปู่ขาวจะประทานโชคลาภให้ลูกหลานเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ นี่เป็นวันพระนะคะนนทิยาก็ได้ซื้อดอกไม้ซื้อน้ำ ซื้อผลไม้นะคะพวกมาไล่มาไหว้ปู่ขาวนะคะ ที่ เอฟ ซี โอนเงินมาตะก้อนพุ่นนะคะ ก็มีคุณภาวินีแล้วก็หลายๆคนนะคะ เอฟ ซี โอนเงินมาให้ไหว้นนทิยาก็ไหว้ทุกวันพระนะคะ ก็จะพามาซองตัวเลขแนวทางกับปู่ขาวนะคะ จะซองไปเรื่อยๆนะคะ และตอนตอนตอนท้ายๆแต่ก็จะให้พ่อยอดว่อนจับปิงปองให้นะคะ จะเป็นตัวใดก็มาลุ้นนำกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเป็นเพื่อนบ้าน เอ่อลาวหรือฮานอยนะคะเขาก็ไปชมนำกันนะคะ สินขางขึ้นสิบหาคำเด้อค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ วันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ มาไหว้ปู่ขาวนำกัน แต่ว่าเป็นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก
ก็ยุ่งเลย
ยุ่งหลาย <laughs> จะท่ายโดนบ่ได้เด้อค่ะ ยุ่งหลายนะคะ ถ้าก่อย่อกับบ่ค่อยยุ่นะคะ
จับลูกเปียงปองให้ได้โชคได้ลาภเด้อในงวดที่จะถึงนี้สาธุได้ทรงความตั้งใจไป
คุณยายเพิ่นจะขอจับปิงปองตอนท้ายๆคลิปนะคะ แต่ว่าจะซ่องเลขให้เห็นกันนะคะ
นะ อุตส่าห์ลงไปก่อน <coughs> สาธุสาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพธิวโหอิมังปะหูปุปังสิงกลังขีทานังปฏิปังบุตเจปุเชมายังธัมมเจมาลาปุปังสิงกลังขีทานังปฏิปังบุตสาปุเชมา เข้าเก้าและก็นนทยาพารวยเมื่อนี้ก็ได้นำพวงมาลัยดอกไม้พร้อมทั้งพัด พัตตาพัตหารน้ำแดงน้ำ ดื่ม
ผลไม้
ก็มาถวายองค์พระประธานแล้วก็สิขอโชคขอลาภ ในงวด วันที่ สิบหก กรกฎาคมต่อไปหรือจะเป็นเลขเพื่อนบ้านก็ขอให้ได้สมความตั้งใจด้วยเถิด อิมังสุปะพยัญชนะสัมปนังสาลีนังโภชนังอุตกังมะลังพุทธชาปุเจมะสาธุสาธุขอให้ได้สมคนตั้งใจด้วยเถิดประท่านเลขหวยตัวที่ออกเป็นเพื่อนบ้านหรือจะออกเป็น ไทยในงวดวันที่สิบหก ก่อนแล้วก็ทั้งหกหกขอให้ได้สมตั้งใจด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซองกันนะคะ เพราะว่าบางท่านบางคนเพิ่นก็อยากให้ซองนะคะ เพิ่นอ่าบางคนเพิ่นดวงดีบารมีเพิ่นหลายเพิ่นนั่งอยู่บ้านเพิ่นเบิ่งผ่านกล้องเบิ่งผ่านคลิปเพิ่นก็สามารถเห็นตัวที่จะใช่นะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ ซองไปเรื่อยๆแล้วท้ายๆคลิปพอยอดว่อนก็จะขอจับปิงปองขอโชคขอลาภกับปู่ขาวคือเก่านะคะ ปู่ขาวก็ใจดีดีประทานโชคลาภให้ลูกหลานนะคะบ่ออกเพื่อนบ้านก็ออก รัฐบาลไทยนะคะ ในงวด หรือออกเพื่อนบ้านอาจจะออกห้าน้อยมือนี้นะคะ เป็นวันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ นะคะ ตรงนี้ตรงเข้าปูนะคะ
ซองเนาะหาเนาะ เห็นบ่
จะท้ายโดนบ่ได้ปันไดเด้อค่ะยุ่งกับบางครั้งยุ่งกะร้ายนะคะ
ท่านนี่เด้อ
แต่ว่ามื้อนี้ท่าออย่อมาเต็มเลยนะคะ เข้าปูนะคะ
เด้อเบิ่งไปดีๆเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ ผู้ตาดีผู้มองเห็น
เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อปูเด
เลขตัวใดก็ เด้อ
้อ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องถูกหวยให้หมดหนี้หมดสินนะคะ
เห็นบ่
สองตัวสามตัวปูก็ให้ลูกให้หลานเห็นเด้อค่ะ สมคำล่ำลือเพิ่นมาขอเพิ่งบารมีปูนะคะ
เห็นบ่
บางที่เบิ่งตาเปล่าอาจจะบ่เห็นนะคะ
ดีๆเด้อ
เบิ่งผ่านกล้องอาจจะเห็นนะคะ
เห็นไหมครับ
อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ
เห็นไปคิดว่ามีเห็นเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับ เห็นบ่เห็นด้วยกันบ่
ด้านหลังปูนะคะ ถ้านนทิยาเห็นนนทิยาจะวงกลมสีแดงให้นะคะถ้าบ่เห็นนนทิยาก็จะบ่เว้านะคะ เอฟ ซี ทางบ้านอาจจะตาดีบารมีหลายปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็น ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช้ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะหรือเห็นเพื่อนบ้านนะคะ
ท่านอย่างล้ำนะครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเมิดหนี้เมิดสินขอเพิ่งบารมีปู่นะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้
เห็นปะครับเบิ่งดีๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ผู้ตาดีก็ได้ ยุ่งก็หลายหลายบินตรวจอยู่
พ่อใหญ่บ่นุ่งเสื้อแขนยาวเนาะ แล้วเดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่จับปิงปองให้นะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นนะคะเขาก็มาลุ้นนำกันว่าพ่อใหญ่ขอจับปิงปองจะเห็นเป็นตัวใดนะคะ
ครับ เดี๋ยวไปกันขอจับปิงปองนะครับเด้อ
ปู่ประทานเลขโชคลาภให้ลูกให้หลานออกมาน้ำลูกปิงปองให้พ่อยอดว่อนจับเด้อค่ะปู่ จะออกรัฐบาลไทยหรือออกลาวหรือออกเพื่อนบ้านมือแรกนี่นะคะวันที่ สองกรกฎาคมสองห้าหกหกสิออก อันใดก็ขอให้ออกมาตามลูกปิงปองนะคะ เขาก็มาลุ้นนำกันนะคะ
จับลูกปิงปอง <coughs> ครับในงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมหกหกนะครับหรือจะเป็นเลข เพื่อนบ้านก็ขอให้ได้สมความตั้งใจนะครับเด้อขอเลขสามตัวก้อนนะครับสาธุสาธุ เอา เอาเลขหลักร้อยก่อนเด้อ
สามตัวบนก่อนนะคะหลักร้อยกำลังจะจับนะคะ
ตัวใดที่เขาเขามาในมือเด้อเลขหลักร้อยเขามาแล้วเขามาแล้ว
จะได้ขอใหญ่เจ็ดนะคะเจ็ดหลักร้อยนะคะ
เจ็ด เออ
ตัวที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะคะขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะเจ็ดหลักร้อยนะคะ
เจ็ดนะเจ็ดแล้วเนาะ เอาวันเดียวเราเสียบเด้อ เอาได้แล้วเขามามือแล้ว
ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองคือศูนย์นะคะ
ศูนย์นะครับเออศูนย์
ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ
นะ วันนี้รักหน่วยเด้อเออ
ตัวที่สามนะคะเป็นสามตัวบนนะคะ
ข้างบนเด้อ เขามาแล้วเขามาแล้ว
เป็นเอาลงดีดี เป็นเก้านะคะเป็นเจ็ดศูนย์เก้านะคะสามตัวบนตัวที่หนึ่งคือเลขเจ็ดตัวที่สองคือเลขศูนย์
เก้าเนาะ เจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
ตัวที่สามคือเลขเก้าเป็นเจ็ดศูนย์เก้านะคะ
เจ็ดศูนย์เก้าเนาะเห็นแล้วเนาะ
ล้อรุ่นสองตัวล่างเด้อค่ะ
วันนี้ขอเลขสองตัวล่างเด้อ อ่าตัวเดียวความตั้งใจโดยเด้อ อ่าตัวได้ที่เขาที่แม่นไก่แล่นขอมือเด้อ อะไรก็นั่นเขาเถอะได้แล้วได้แล้ว
เป็นเลขแปดนะคะ ข้างล่างสองตัวล่างตัวที่หนึ่งคือเลขแปดนะคะขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
แปดหลักสิบได้แล้วเนาะ เอาหลักหน่วยได้ป่ะเนี่ยทางล่างเอาเจ้าของมือไว้เถอะได้แล้วได้แล้ว
เป็นแปดเก้านะคะ
แปดเก้า
ข้างล่างเป็นแปดเก้านะคะ ขึ้นหน้าจอให้แล้ว สรุปมาในคลิปนี้พอยอดว่อนขอโชคขอลาภกับปู่ขาวเลขสามตัวเป็นเจ็ดศูนย์เก้าสองตัวคือแปดเก้านะคะ
เห็นแล้วเนาะ เอายุ่งไหล
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเพื่อนบ้านนะคะ
ครับ สาธุไปได้สมความตั้งใจแล้ววันนี้ผู้ข้าจะขอ
ก็ขอ ขอบบุญขอบคุณเอฟ
ลาได้ขอขอบ
ซี ที่ให้การติดตาม
ขอบคุณนะครับเด้อพระที่พระองค์พระท่านที่มีคนมีสาธุสาธุสาธุ
ขอให้ให้เลขตัวที่ปู่ให้เนี่ยเป็นตัวเลขโชคลาภขอให้ลูกหลาน เอฟ ซี ทางช่องขอให้นนทิยากับ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของปู่ เจ็ดศูนย์เก้า กับ แปดเก้านะคะ
ครับก็ของที่
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนใส่สมุดสรุปให้นะคะ นะคะนนทิยาก็สิสรุปคลิปนะคะ แนวทางของปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวให้โชคนะคะ พอยอดว่อนจับปิงปองนะคะ เลขสามตัวบนคือเจ็ดศูนย์เก้าสองตัวล่างคือแปดเก้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอจบ แนวทางของปู่ขาวให้โชค ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ